เอ่อครับกับสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็คนชอบเสี่ยงดวงชอบเล่นหวย <laughs> ชอบชอบชอบซื้อลอตเตอรี่ครับผม <laughs> เออ นะครับพี่น้องคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแจกสูตรหวยตามเคยครับ ผมจะแจกสูตรหวยเป็นสูตรแต้มร้อยสิบในบนสูตรที่ 3 ครับ อ่าส่วนสูตรที่ หนึ่งและสูตรที่ สอง นั้นผมได้ทำคลิปวิดีโอลงให้เบิ่งก่อนหน้าแล้วครับให้พี่น้อง ไปสอกเบิ่ง <laughs> คนไทยคนไทยฟังซอกซอกอย่างเนาะซอกซอกอ่า ไปค้นหาดูครับอยู่ใน YouTube Channel ของผมนะครับ นะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ ไปดูกันเลยครับ แต้มร้อยสิบในบนสูตรที่ สาม ครับผมอ่าครับผมมาแล้วครับนี่นี่คือสูตรแต้มร้อยสิบในบนสูตรที่ สาม ครับ อ่าสูตรนี้สถิติย้อนหลังเข้ามาแล้ว สิบเจ็ด งวดติดนะครับ คือว่าภายใน สิบเจ็ด งวดนี่คือว่ายังไม่เคยหลุดแม้แต่งวดเดียวครับผม ก็ผมซีได้พี่น้องเบิ่ง แค่สองงวดติดตามเคยครับเพราะว่ามันสิได้คลิปวิดีโอมันสิได้บ่ยาวเนาะแล้วมันสิได้บ่เป็นการเบื่อหน่ายสำหรับ อ่าพี่น้องที่รับชมนะครับ อืม โดยที่ผมจะเอางวดไอ้งวดที่หนึ่งมีนาคมมีนาคมหกสองนี่เป็นงวดที่คำนวณงวดแรกครับ อ่าสูตรนี้ สูตรนี้ผมจะใส่เป็นไอ้หลัก หลักสิบ กับหลักหน่วยล่าง อันนี้คือเลขสามตัวบน อันนี้คือเลขสองตัวล่างนะครับเด้อผมจะใช้หลักสิบกับหลักหน่วยล่างมาเป็นตัวคำนวณครับ โดยโดยที่ผมจะเอาหกหกคือหลักสิบล่างนี่มาบวกกับห้าคือหลักหน่วยล่าง เท่าว่าได้หกบวกห้าครับ ก็เอาหกบวกห้าหกบวกห้าได้เท่าไหร่หกบวกห้าได้สิบเอ็ดอ่าพอได้สิบเอ็ดเท่ากับเขียนหนึ่งลงไป ตัวเดียวสิครับ ครับ อันนี้เป็นสูตรเลขเจ็ดตัวนะครับด้วยเป็นสูตรเลขแต้มเจ็ดตัว เขียนหนึ่งลงไปแล้วปุ๊บ มาที่นี่ก็ให้เอาหนึ่งบวกสองเลยครับสูตรนี้ เอาหนึ่งบวกสองเลยครับ เอาหนึ่งบวกสองได้เท่าไหร่ครับได้สามเอาเขียนสามลงไปนี่ครับนี่นี่เขียนสามลงไปสิ พอได้สามแล้วก็ให้เขียนเดินหน้าไปอีกสามตัวครับหรือว่าสามหลักนั่นเอง สามก็เป็นสี่เป็นห้าเป็นหกนี่ครับเดินหน้าไปหนึ่งสองสามสามหลักกันสิพอหอดได้เลขสามหลักกันสิแล้วก็เอาพอมาหอดหกเนาะเอาหกบวกสองครับหกบวกสอง หกบวกสองได้หกเจ็ดแปดได้แปดครับเขียนแปดลงไปเลยครับเขียนแปดไปสิปุ๊บ เอ่อพอได้แปดแล้วก็เอาแปดบวกสองครับทีนี้แปดบวกสองแปดเก้าสิบได้สิบเขียนศูนย์ตัวเดียวครับตัวหนาบ่เอาพอได้ศูนย์แล้วก็ ก็หมดแล้วบ่ <laughs> เดี๋ยวก่อนมึงก่อนแป๊บนึงสีลืมๆเบิดเบิดแล้วครับเบิดแล้วเพราะว่ามันเป็นเลขเจ็ดตัวเนาะไรเนาะเดี๋ยวก่อนนับก่อนหนึ่งอ่า สี่ห้าหกเจ็ดอันนี้เจ็ดตัวครับถูกต้อง <laughs> เออ ขีดเส้นก่อนเนาะอ่าได้เจ็ดตัว วันนี้ไปเบิ่งงวดวันที่สิบหกมีนาคมหกสองครับเลขบนออกหกสองแปดอันนี้เป็นสูตรเลขบนนะครับได้เป็นสูตรเลขแต้มบนเท่ากับเลขล่างไม่ต้องสนใจเบิ่งเท่ากับจะคู่ว่าเลขแต้มร้อยสิบในบนนี่มันเป็นเลขแต้มเท่ากับเอาเลขหกมาเลขหกนี่มาบวกเลขสองมาบวกเลขแปดจังซี่ครับอ่าหกบวกสองบวกแปดได้เท่าไหร่พี่น้องได้หกสองสองแปดได้สิบหกอ่าสิบหกเนาะพอหกหกสิบสองนี่สามสี่ห้าหกเออสิบหกครับโอเค เขาเท่ากับว่าได้เลขหกแต้มครับหกแต้มกับบ่เบิ่งมันเข้าบ่นี่เออเข้าเลขหกเดี๋ยวหกแต้มพอดีโอเคถือนั่น เอาครับงวดต่อไปนะครับ หลักการเดิมครับ สูตรนี้ใช้หลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างก็เท่ากับว่าได้หก หกบวกสี่หกบวกสี่ได้เท่าไหร่ครับหกเจ็ดแปดเก้าสิบได้สิบอ่าเขียนศูนย์ตัวเดียวตัวหน้าไม่ต้องเอาตัดออก อ่ามาที่นี่พอได้ศูนย์แล้วเอาศูนย์บวกสอง เอาศูนย์บวกสองได้เท่าไหร่ครับศูนย์บวกสองได้สองแล้วเพราะว่าศูนย์มันบ่มีค่าเนาะพอได้สองแล้วก็เขียนเดินหน้าไปอีกสามตัวแบบข้างบนนึงที่ อ่าสองก็เป็นสามอ่าเป็นสี่เป็นห้านะครับเออหนึ่งสองสามสามตัวพอพอหอดหาแล้วก็เอาห้าบวกสองอีกครับห้าบวกสองเท่าไหร่ครับห้าหกเจ็ดได้เจ็ดเอาเจ็ดเจ็ดลงไปพอได้เจ็ดเอาเจ็ดบวกสองอีกครับพี่น้องเจ็ดบวกสองอีกเจ็ดแปดเก้าได้เก้าเอาเจ็ดเก้าลงไปนี่ครับมันจะได้เลขทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับเลขแต้มเจ็ดตัวสี่ห้าหกเจ็ด วันนี้ไปเบิ่ง งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกสองครับงวดออกไปล่าสุดเมื่อกี้เองอ่าเลขบนออกเจ็ดหกเจ็ดครับวันนี้เขาจะรู้ว่าเลขสามตัวบนมันมันเป็นเลขแต้มเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นเลขแต้มร้อยสิบในบนเนาะเขาก็เอาเลขเจ็ดบวกเลขหกบวกเลขเจ็ดครับอ่า ก็เจ็ดเจ็ดอ่าสิบสี่สิบสี่อ่าสิบหกสิบเจ็ดแปด สิบเก้ายี่สิบอ่าเป็นอันนี้ยี่สิบเนาะอันนี้ยี่สิบก็เอาเอาแค่ตัวหลังคือศูนย์ก็เท่ากับว่าได้ได้แต้มศูนย์ครับอ่าแต้มศูนย์ก็เข้าเข้าครับนี่เห็นบ่เลขศูนย์มากลางเลยนี่ครับเขาเอาเถือกอืม อ่าบัดที่นี่ผมจะคำนวณไอ้ให้พี่น้องเบิ่งงวดล่าสุดครับอ่าคืองวดที่ออกไปเมื่อกี้เอง อ่าใช้หลักการเดิมครับคือใช้หลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างครับก็เท่ากับว่าได้ห้าบวกสอง ห้าบวกสองได้เจ็ดอ่าเขียนเจ็ดลงไปนี้จึ๊บเนี่ยเฮ็ดเร็วๆหน่อยทันใจไปรุ่นจังหน่อยเนาะอ่าเจ็ดพอได้เจ็ดเอาเจ็ดบวกสอง เจ็ดแปดเก้าได้เก้าได้เก้าเขียนเดินหน้าอีกสามตัวเก้าเป็นสิบสิบเอ็ดสิบสองอย่างซี่ พอพอได้สองเอาสองบวกสองครับสองบวกสองได้สี่เอาเจ็ดสี่ลงไปพอได้สี่เอาสี่บวกสองเอก สี่บวกสองเท่าไหร่พี่น้องสี่หกได้หกเอาเจ็ดหกลงไปอ่ารวดเร็วทันใจแวบเดี๋ยววงกลมก่อนเด้อครับจะได้ชัดเจนอืมจังซี่ มันที่ได้มันที่ได้เลขแต้มทั้งหมดเจ็ดหลักครับอ่าวันที่ไปเทียบเบิ่งงวดวันที่สิบเจ็ดเมษายน อ่าแม่แม่มันออกวันที่สิบเจ็ดบ่ล่ะเฮ้ยพี่น้องเฮ้ย คันบ่แม่นอะไรผมก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผมก็เขียนไว้ก่อนเนาะแม่นแม่ก็สร้างงวนเถอะอืมจังไดมันก็ออกบ่เกินเอ่อ <laughs> ออกบ่เกินคือวันที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดดอกเนาะเออครับผมเขียนไว้ก่อน ไปเทียบเบิ่งครับ ไปวัดดวงกันเบิ่งว่างวดนี้เลขแต้มเอ่อสามตัวบนนี่มันสิมีหนึ่งในเจ็ดตัวอยู่นี้หรือเปล่าครับผมอ่าครับ อ่าโอเคครับ เออครับผมก็ ลงครบให้ทั้งหมด เอ่อสามสูตรแล้วสูตรเลขแต้มร้อยสิบในบนทั้งหมดสามสูตรลงครบเรียบร้อยไปแล้วเด้อนะครับ เอ่อคือว่าคลิปก่อนหน้าเนี่ยผมลงให้ไปสองสูตรนะพี่น้องสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองอันนี้สูตรคลิปนี้เป็นคลิปสูตรที่สามครับ เอ่อก็ผมพี่น้องผมก็ที่ว่าติดไว้ทุกคลิปแหละคือว่าสูตรหวยก็เป็นเพียงแค่การคำนวณหาตัวเลขเท่านั้นเองครับ คือว่า เราจะทำยังไงก็ได้คือว่าทำย้อนหลังให้มันถูกก่อนครับ สิบวกลบคูณหารแบบใดแล้วแต่หรือว่าสิคำนวณแบบใดแล้วแต่ครับคือว่าแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์จะใช้หลักการที่คำนวณไม่เหมือนกันแต่ว่าหลักการที่เหมือนกันก็คือ ต้องทำย้อนหลังก่อนแล้วถึงทำงวดต่อไปนี่คือคำว่าสูตรหวย ก็คือการเฮ็ดเอาทำเอานั่นเองครับซึ่งงวดต่อไปไม่มีใครสามารถจะรู้ได้ว่าหวยหวยหรือว่าเลขจะออกตัวไหนครับเออครับก็ โปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อครับ เออครับ พี่น้องแล้วผมก็สิบอกความลับอีกอย่างหนึ่งให้ฟังครับ ก็คือว่าที่เขาทำลง YouTube ที่เขาลงลงบอกว่า อ่าสูตรนี้สถิติย้อนหลังเข้ามาแล้วหกสิบเจ็ดสิบงวดหรือว่าร้อยงวดหรือว่าสามสิบงวดสี่สิบงวดยังก็แล้วแต่ ก็คือว่าการทำย้อนหลังให้ถูกก่อนนั่นเองครับ แต่ว่าทุกมื้อนี้มันค่อนข้างทันสมัยครับเพราะว่ามันมี มันมีโปรแกรมคำนวณสูตรหวยได้ซุมื้อนี้ในคอมพิวเตอร์นะโหสุดยอดเลย <laughs> เออบางสูตรเขามาเป็นร้อยๆสองสามร้อยงวดก็มีแม่พี่น้องคอมพิวเตอร์เขาเฮ็ดเอานะครับคือว่าเฮ็ดเฮ็ดย้อนหลังมันถือก่อนครับ เอ่อมันเฮ็ดได้ได้ซุมื้อมันเฮ็ดได้เด้พี่น้องครับแล้วก็เขาก็บ่ลง YouTube ว่า สูตรนี้เข้ามาแล้วสามสิบงวดหรือว่ายี่สิบ ยี่สิบงวดสามสิบงวดหรือว่าร้อยงวดอย่างแล้วแต่ครับคือการทำเอาเด้อพี่น้องเด้อให้เขาให้เข้าใจตรงกันนะครับเด้อ นี่คือหลักการจริงเป็นสั้นครับอืมแล้วก็ <laughs> ให้พี่น้องใช้พิจารณาพิจารณาในการรับชมด้วยนะครับเอ่อครับ พี่น้องครับผมก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ บ่ว่าจะเป็นเอ่อทำงานอยู่ประเทศไทยเฮาหรือว่าผู้ใช้แรงงานอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างแดนหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาวประเทศเกาหลีเหนือเกาหลีใต้หรือว่าประเทศสหรัฐสหรัฐอเมริกา ยู เอส เอ ก็ดี ก็ขอบคุณหลายครับที่ติดตามรับชมด้วยดีเสมอมาตลอด ครับผมก็ คลิปหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขออวยพรให้พี่น้อง พี่น้องทุกๆท่าน จงรวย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 คิดสิ่งใดสมใจปรารถนาครับคิดเงินให้เงินคิดทองให้ทองเด้อพี่น้องเด้อครับให้รวยๆงวดที่มาก็ขอให้ถึงแจ็คพอตรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้อง <laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ